สวัสดีครับผมก้าวนก้าวนะครับข่าวนอมัไรคะวันนี้ผมก็มาเป็นตัวแทนในการบริจาคเลือดนะครับมาเป็นแบบว่าโคศกกระจายเสียงว่าในเครือเดอโมกรุฟของเราเนี่ย มีรับบริจาคเลือดทั้งหมด5สาขานะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับใกล้สาขาไหนไปก็ไปสาขานั้นนะครับก็เรารับบริจาคเลือด365วันนะก็อยากจะให้ทุกคนมาบริจาคเยอะเพราะว่ายังมีผู้ป่วยที่ต้องการเลือดอยู่เป็นจํานวนมากนะครับก็ใครสะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถมาบริจาคได้ตลอดครับแล้วับเราเองถตัวเราวันนี้ได้ร่วมบริจาค วันนี้ไม่ได้บริจาคเลือดด้วยไม่ได้ร่วมบริจาคเลือดด้วยนะครับก็เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกแล้วก็ทํางานหนักครับ<ม>ช่วงนี้ก็เลยอาจจะเลือดไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็แต่ก็คือมีแฟนคลับของเราเข้าร่วมกิจกรรมด้วยใช่วันนี้ก็มีพี่พ,พี่น้องๆแฟนคลับของผมร่วมบริจาคเยอะมากเลยครับ<ม>ก็คนที่บริจาคก,ก็จะได้รับตุ๊ก,กาตาพร้อมลายเซ็นผมไปนะครับ<ม>ก็ช่วยๆกันนะครับแล้วได้มารลกิจกรรมงานดู รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เป็นตัวแทนในการกระจายข่าวสารทางด้านที่ดีนะฮะก็รู้สึกเป็นเกียรติครับอ,อืมมาพูดถึงผลงานาาบ้างงานล่าสุดกับซีรีส์หนังสิบครับแบบ ฟีดแบกตอนนี้หลังจากปล่อยทีเซอร์ก็ถือว่ากระแสะตอบรับดีจากแฟนๆนิยายที่มีอยู่แล้วแล้วก็แฟนๆละครทางช่อง3มหรือทางช่อง VTV ีีที่เขาอยากอยากจะดูก็รู้สึกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเพราะว่าแบบว่าเขาก็อยากแบบว่าโปรโมทและอยากให้ช่วยให้ทุกคนมาดูเพราะว่าก็เป็นซีรีส์แนวอีกแนวนึ่งอีกแนวใหม่อะไรเงี้ยที่ผู้กำกับเขาทีมงานเขาพยายามจะสื่อออกไปอะไรเงี้ย ครับแล้ว on, ออนกับช่องใหญ่เรารู้สึกกดดันไมรู้สึกกดดันไหมออนช่องใหญ่เหรอฮะรู้สึกกดดันมากครับเพราะว่า,วารู้มาว่าแฟนๆละครของช่องสามเนี่ยเขาก็มีเยอะพอสมควรอยู่แล้วเราก็แบบว่าพอเราไปเป็นซีรีส์วายในเรื่องแรกในช่องเราก็รู้สึกแบบกดดันเอ๊ว่าจะออกมาเป็นอะไรออกมาเป็นยังไงผลตอบรับจะออกมาเป็นยังไงครับก็แล้วก็เป็นนักแสดงนําเรื่องนี้เรื่องแรกด้วยก็รู้สึกเกรงนิดนึงครับแล้วอย่างคาแรคเตอร์ตัวละครในเรื่อง ตกต่างยังไงก็แตกต่างทางด้านอารมณ์แล้วก็ความซับซ้อนของตัวละครแค่นั้นนะบทส่วนใหญ่ละครแต่ละเรื่องมันก็จะมันก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากมันแค่มีวิธีเล่าของมันที่แตกต่างกันแค่นั้นเองครับเรใชียกว่าแฟนจะได้เห็นการบทบาทที่ใหม่ขึ้นใช่ครับแล้วเรามีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรกับบทบาทนี้ก็ มีวิธีเตรียมต,ตัวยังไงกับบทบาทนี้ก็ทําการบ้านให้หนักครับอย่างเช่นเรื่องนี้ผมต้องเล่นเป็นคนที่ดูเป็นคนเรียบร้อยนิ่งแล้วก็อาจจะแบบว่ามีความเจ้าเล่ห์อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าตัวนับสิบเองเนี่ยมันจะเป็นคนที่แบบเวลาทําอะไรจะมีแผนการตลอดเวลาคิดหน้าคิดหลังเผื่อไว้แล้วอย่างแผนการอะไรของนับสิบเนี่ยที่จะเข้าหาคุณจีนอะไรเนี่ยมันก็เป็นแผนการที่นับสิบว,า,วางแผนไว้แล้วมันก็จะ ต้องทําการบ้านเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่และซีนเพราะว่าอย่างแบบว่าแต่และซีนความหมายมันก็จะแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยฮะครับและอย่างวันนี้เป็นวันบายครับนอกจากกาิจกรรมนี้แล้วเนี่ยหลังจากน,นี้เรามีแผนจะทำอะไรคะในวันนี้ในวันนี้เหรอฮะก็ว่าจะกลับไปแล้วก็ไปรับประทานอาหารกับน้องๆที่มามร่วมงานครับแล้วก็พี่ผู้จัดการที่มาด้วยกันครับ ื่องคู่ของน้องก้าวบ้างที่น้องอัพนี่ได้ยินมาว่าน้องอัพเนี่ยเคยบอกเพื่อนในวงการที่สนิทที่สุดก็คือก้าวครับรู้สึก,สกยังไงที่เขาพูดกับกรู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าหลังจากที่ผมได้สัมผัสกับอัพมาตลอดเกือบครึ่งปีเนี่ยก็รู้สึกว่าอัพเนี่ยค่อนข้างแบบว่า คบหาได้แบบไม่ยากแน่นอนเพราะว่าอยู่ด้วยกันคุกคีกันมานานเนี่ยแบบว่ามีเรื่องอะไรปรึกษากันตลอดมีปัญหาอะไรก็แบบว่าจะปรึกษากันตลอดไปเที่ยวไหนก็จะแบบแชร์ให้กันฟังตลอดอย่างเช่นแบบสั่งของอะไรเราก็จะฝากกันสั่งตลอดฮะใช่ในเมื่อคุกคีกันมานานขนาดนี้เรามีเรื่องอะไรที่แบบเรารู้แต่แฟนท็อปไม่รู้ไหมอยากจะแบบเยอะฮะแต่ไม่บอกดีกว่ามันปล่อยมันเก็บปล่อยมันเป็นความลับระหว่างผมกับอัพดีกว่า แต่เยอะมากเร,าเ,าเรียกว่าเรื่องของสองเราเนาะไม่แบ่งไม่แบ่งอีกนให้กับใครครับะทีนี้มันมีกิจกรรมที่เป็นร้องใช่ไหมที่ทำกับน้องครับด้วยอะไรอย่างนี้ที่ไปไหว้พระเจ้าวัดาระที่เป็นหนึ่งเรื่องควานั้นไหมก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีฮะที่ได้ออกไปทำกิจกรรมแบบว่ากับ กับพาร์ทเนอร์ของตัวเองนะก็แบบว่าอัพแบบว่ามีคอนเทนต์มาว่าอยากชวนผมเนี่ยไปทําบุญก้าวัดแล้วผมก็ไม่ได้ทําบุญมานานแล้วก็ถือโอกาสนั้นในการทําบุญร่วมทําบุญกับเพื่อนร่วมงานไปด้วยก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ดีฮะแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มบุญด้วยเพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยก็ไปทั้งทีมงานทีมงานที่ร่วมแสดงร่วมถ่ายทํากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำบุญร่วมชาติกับละร่วมชาติครับผมเออแล้ว อันนี้ก็ต้องถามทางผู้ใหญ่ดีกว่าครับเพราะผมก็ตอบอะไรไม่ได้ก็รอดูกันยาวๆฮะแต่ตอนนี้ก็มีเรื่องนับสิบนี่แหละฮะฝากด้วยครับ่ะไ ครับก็เร็วๆนี้นะครับกับเรื่องนับ10จะจุบเริ่บรีไลเตอร์นะครับวันพุธแรกที่24กุมภาพันธ์นี้นะครับวันพุธ4ทุ่ม53นาทีนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ VTV นะครับรับชมออนไลน์หรือสดพร้อมกันได้ที่ช่อง3กด33นะครับแล้วก็ออนไลน์ทางญี่ปุ่นสามารถรับชมทางช่องทาง u n e x นะครับก็ฝากด้วยนะครับ